แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับในการ ฟาร์มเงินนะครับ จุดฟาร์มเงินของผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าจุดฟาร์มมีกี่ที่นะครับ ผมว่ามีที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก็ก่อนอื่นก็จะเรียกรถมาก่อนนะครับผม spawn รถขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปจุดฟาร์มนะครับผม ว่าฟาร์มตรงไหน ก่อนอื่นก็เปิดแผนที่มานะครับผมแล้วก็จะมีที่ บอกเนาะว่าฟาร์มตรงไหนจุดฟาร์มนะครับผมด้านซ้ายมือเนาะ แล้วก็ขับไปเลยครับ มันจะมีที่ mark อยู่ ไปตาม mark ได้เลยครับ เดี๋ยวตัดไปตรงถึงที่จุดฟาร์มนะครับผม อ่าเราก็มาถึงจุดฟาร์มแล้วนะครับผมก็ ต้องไปหาที่ เอ็น พี ซี นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บรถก่อนเนาะว่า เดี๋ยวมีคนอื่นขับไป แล้วก็ไปจุดตรงที่มี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ข้างหน้านะครับผมมันจะมีบอกตามจุด mark เลยครับผมที่ mark อยู่สีส้มๆนะครับ ถ้าอยากเร็วๆก็กระโดดวิ่งกระโดดวิ่งนะครับผมเพื่อให้มันถึงเร็วๆเนาะ นี่ครับแล้วก็มาเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดลูกศรนะครับ แล้วกด yes นะครับผม มันก็จะเปลี่ยนชุดให้เรานะครับ แล้วเราก็เข้าไปในที่ฟาร์มแร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟคนนะครับ ว่ามีกี่คนนะครับ ผมเลือกเซิร์ฟอันแรกเนาะ แล้วก็ไปตรงที่สีแดงๆเลยครับผมเพื่อฟาร์มแล้วมันก็จะให้ฟาร์มเราก็กดตามที่ว่ามันเป็นรูปหินขึ้นเนาะ ด้านขวาที่เป็นเลขสองนะครับ มันก็จะเป็นเลเวลเนาะที่เราขุด อันนี้ก็เราก็ไปส่งจุด ที่มันขึ้นนะครับ อันนี้เราก็เดินหาเป็นอุโมงค์นะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ อ่าสี่อุโมงค์นะครับผมเพื่อให้เราดูเราก็เข้าไปดูเช็คว่าถ้าเกิดเป็นมีสีแดง เราเข้าไปถ้าไม่มีเราก็ไปหาอุโมงค์อื่นนะครับ มันจะเป็นการฟาร์ม อ่าไม่ตายตัวเนาะมันจะสุ่มจุดที่เราต้องเข้าไปฟาร์มนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง ที่มันให้เราเข้าไปนะครับผมเราก็กด quest ขุดเข้าไปนะครับผมเราก็จะได้ เป็นแร่มาเนาะเราก็ไปส่งจุดที่มันให้เราไปส่ง ด้านขวานี่ก็จะเป็นจุดกิโลนะครับว่า เราขนได้กี่กิโลนะครับ ด้านขวามือนะครับผม อันนี้ก็ แล้วแต่ความเร็วเนาะ ว่าเวลที่เราขุดเราได้ อ่าเวลเท่าไหร่นะครับ มันก็จะขุดได้เยอะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดไปตรง ตอนที่ว่าขุดได้สักประมาณสี่สิบโลนะครับผมสี่สิบกิโล ว่าจะได้ตังค์สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวส่งรอบนี้ก็จะประมาณ สี่สิบ กิโลแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่า อ่า ได้ตังค์เท่าไหร่นะครับ สี่สิบ กิโลเราจะได้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันเนาะ ว่า มันจะได้เท่าไหร่เนาะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ นี่แล้วเราก็มาหา เอ็น พี ซี ด้านซ้ายนะครับผม เพื่อเปลี่ยนเนาะ แล้วเราก็กดตามเลยครับ แล้วกดเย็นนะครับผม นี่ครับ สี่สิบสี่ กิโลเราก็ได้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบสี่ บาท อ่า เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ จุดฟาร์มอีกจุดหนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ สอง จุดนะครับผม ที่มีของสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยว spawn รถมาก่อนนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะตัดไปตรงจุดฟาร์มอีกจุดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวดูตรงแผนที่เนาะ มันจะมีบอกอีกจุดหนึ่งก็คือจุดตัดต้นไม้ เดี๋ยวเราจะมาดูที่แผนที่ก่อนนะครับผม อ่า ด้านซ้ายมือนะครับ มันจะเป็นจุดฟาร์มนะครับ แล้วก็กด จี พี เอส ตามไปนะครับผม อ่า อยู่ด้านซ้ายเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ ไม่ ไม่ไกลกันมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ ตัดไปชมดูตอนนั้นนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า เราก็มาถึงไว้ที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปหา เอ็น พี ซี ตรงที่ยืนอยู่หน้า โรงงานเนาะ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่ว่าให้เราตัดไม้นะครับผม มันก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ สองจุดระหว่างสองจุดนะครับผม อ่า จุดฟาร์มของผู้เล่นใหม่เนาะ เราก็เดินเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวเก็บรถก่อนนะครับ อ่า เราก็เดินเข้าไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผม มันจะให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าในการไปตัดไม้เนาะ มันก็เป็นการฟาร์มเงินอีก จุดหนึ่งนะครับผม เรากดเจ็ดไปนะครับ แล้วก็วิ่งตามไปที่จุดไม้นะครับ เพราะว่ามันให้เราไปตัดไม้เนาะ เราก็เดินไปเลยนะครับ อ่า สำหรับผมแล้วก็น่าจะเป็นการขุดแร่นะครับผม สำหรับตัวผมเนาะ ขุดแร่น่าจะง่ายที่สุดนะครับ น่าจะไวที่สุดในการหาเงินเนาะ เพราะว่าการตัดไม้เนี่ยผมลองทำดูแล้วนะครับ มันจะต้องครบห้า stack นะครับ ในการตัดไม้นะครับ แล้วก็มันจะมีอ่า การบอกเงินด้วยนะครับว่า ครบห้า stack แล้วเนี่ยเราจะได้ตังค์เท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็ ตัดให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่อ่าใกล้ครบห้า stack นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับผม อ่า อันนี้ก็ครบ stack ที่สี่นะครับผม อ่า เราจะไปส่งเป็น stack ที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ตังค์เราจะได้เท่าไหร่นะครับ ครบห้า stack นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราส่งเนาะ อ่า เราก็จะได้ เก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ต่อห้า stack นะครับ ในการฟาร์ม เดี๋ยวเราก็จะไปอีกจุดหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นการฟาร์มอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งจะเป็นการฟาร์มผลไม้นะครับ สำหรับ อ่า ประมาณคนเวลสิบนะครับผม เวลสิบก็น่าจะทำได้แล้วนะครับ มันจะปลดล็อกตามเลเวลเนาะในการฟาร์มเนาะ ในการฟาร์มเงินในการอะไรนะครับผม มันจะปลดล็อกตามเลเวลนะครับผม เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งเลยครับ เดี๋ยว ตัดไปตอนที่ เราไปถึงเนาะ นี่ครับ เป็นการฟาร์มโรงเนาะ ด้านซ้ายมันจะมีบอกนะครับผม โอเค อ่านี่ครับเดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะมันก็ อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ จุดฟาร์มนะครับผมจะเป็นการเก็บผลไม้ปลดล็อกเลเวลนะครับผมถ้าเกิดเราปลดล็อกเลเวลผลไม้ได้นะครับมันก็น่าจะแพงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเก็บผลไม้แอปเปิลนะครับผมอ่าแล้วก็ลงรถนะครับเดี๋ยวเราไปที่ เอ็น พี ซี นะครับเดี๋ยวขอเก็บรถก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี นี่ ให้เก็บผลไม้นะครับประมาณอ่าสามจุดนะครับผมในการที่เราจะไปแลกเปลี่ยนเงินนะครับอ่า มันก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าเราได้เท่าไหร่ในการเก็บนะครับผมอันนี้เราก็จะไปเก็บกันนะครับผม อ่าก็เดินไกลเหมือนกันนะครับ สำหรับที่จุดฟาร์มง่ายๆเลยนะครับก็เป็นจุดฟาร์มแร่นะครับผมอ่าฟาร์มพวกถ่านพวกหินเนาะในการฟาร์มมันเดินใกล้กว่านะครับถ้าเกิดเป็นการตัดไม้หรือว่ามาเก็บผลไม้เนี่ย ผมว่ามัน น่าจะ เก็บนานนะครับเพราะว่ามันเดินหลายจุดหลายที่ครับเพราะว่ามันไกลมากเลยนะครับผมในที่ให้เราไปเก็บเนาะเนี่ยครับผมก็ต้องเดินไปเก็บอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งนะครับผม อ่ามันคือมันเสียเวลามากก็คือรอบหนึ่งเราต้องเก็บสามจุดนะครับผมเพื่อ ให้มัน สำเร็จ quest เนาะนี่เราก็ไปส่งที่จุดลงนานะครับผมเราก็ไปจุดแล้วก็ดูราคานะครับนี่เราก็จะได้หนึ่งรอบยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมอ่ายี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบเจ็ดอ่าเงินเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับแต่ว่า มันได้ถูกมากครับมันไม่เหมือนแร่เนาะถ้าขุดแร่เราเดินแป๊บเดียวนะครับแค่เดินแค่ไม่กี่รอบเราก็ได้สี่สิบกิโลแล้วนะครับสี่สิบโลก็สี่ร้อยใช่ไหมล่ะ แล้วเรามาเก็บผลไม้เนี่ยรอบหนึ่งเราเก็บสามจุดเราได้ยี่สิบเจ็ดบาทอ่ะมันก็ นานพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่ารอบที่สองเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่แต่ว่าการฟาร์มผลไม้เนี่ยมันจะปลดล็อกเลเวลด้วยนะครับผมอ่าไม่ได้ฟาร์มแค่แอปเปิลเนาะมันจะมีฟาร์มอ่าผลไม้ต่างๆนะครับผมพวกปลดล็อกเลเวลในการเก็บเนาะถ้าเกิดยิ่งปลดล็อกเรื่อยๆก็น่าจะอ่าแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดอยากได้เงินเร็วๆเราก็ ฟาร์มอ่าอันนี้ได้นะครับผลไม้นะครับผมเพื่อเป็นการปลดล็อกเลเวลเนาะในการ ฟาร์มเพื่อให้ได้เงินนะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้เงินเนี่ยแล้วก็ฟาร์มแร่นะครับผมในการฟาร์มหนึ่งรอบในการส่งหนึ่งรอบเนี่ยครับมันจะเป็นบวก อี เอ็กซ์ พี นะครับผมอ่าหนึ่งร้อยนะครับผมในการฟาร์มหนึ่งรอบนะครับในการส่ง quest เนาะ ได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยนะครับถ้าเราอยากได้เวลเราก็ต้องมาฟาร์มนะครับอยากได้เงินก็ต้องมาฟาร์มเช่นกันนะครับอ่ารอบสองนี่ครับมาส่งก็ได้ห้าสิบสี่บาทนะครับผมอ่า มันก็จะฟาร์มอ่ายากหน่อยนะครับผมแนะนำในการฟาร์มแร่เนาะช่วงต้นเกมนะครับให้เลเวลเราสูงๆนะครับแล้วเราค่อยมาปลดล็อกในการฟาร์มนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะตัดคลิปนะครับผมใน ที่เราฟาร์มเสร็จแล้วเราก็จะมาส่งนะครับผมว่า อ่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับกี่รอบเราได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปชมกันตรงนั้นนะครับผม อ่านี่นะครับเราก็จะมาอ่านี่รอบที่สามนะครับผม รอบที่สามเนาะเราจะส่งแล้วเราก็จะลองไปส่งดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผม อ่าของการตัดไม้เนี่ยมันจะมีบวกเพิ่มอีกสิบบาทเนาะสมมุติว่าเราได้เก้าสิบห้าบาทเนี่ยเราก็จะบวกเพิ่มอีกสิบเป็นร้อยห้าบาทเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ของการเก็บผลไม้เนี่ยมัน ไม่ได้เนาะมันไม่ได้มันไม่ได้บวกเพิ่มเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันใหม่นะครับในการฟาร์มเนาะเดี๋ยวก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะจุ๊บๆ